สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้แม่เอ๋มาชวนทำตำกุ้งสดกันค่ะแซ่บๆนัวๆเลย ที่ทำง่ายๆนะคะไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้แม่มาชวนทำตำกุ้งสดกันค่ะกุ้งแม่เอ๋ล้างสะอาดแล้วก็แช่น้ำปลาไว้นะคะ เราจะมาเริ่มจากตำพริกกันก่อนเลยเนาะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่ใจเราเลยนะคะ พริกที่ตำแม่ค่อยๆตำเพราะว่าเราแช่แข็งไว้นะคะเขาจะกระเด็นเนาะ นี่จ้าจากนั้นก็ใส่ ผงชูรส หนึ่งช้อน ไม่ใส่น้ำตาลนะใครไม่กินไม่ต้องใส่นะจ๊ะสองช้อน อีกนิดนึง เป็นช้อนเล็กนะจ๊ะ จากนั้นก็มะนาว ใครกลัวขมก็ไม่ต้องใส่เปลือกนะคะแม่กินเปลือกด้วยก็เลยใส่ทั้งเปลือกเลยเนาะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ ใส่ตามที่เราชอบเลยนะมะเขือเทศเนี่ย ชอบมากใส่มากเลยเขาก็จะอร่อยนัวนะคะ มาตำให้น้ำมะเขือเทศกับน้ำมะนาวออกก่อนนะคะ จากนั้นก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะ มันนอนก้นเนาะเขย่าหน่อย นี่ค่ะน้ำปลาร้าแซ่บๆนัวๆ หนึ่งทัพพีครึ่ง เราต้องรู้ว่าปลาร้าเราเค็มหรือไม่เค็มด้วยนะคะ เดี๋ยวใส่เยอะไปเค็มเยอะก็ไม่อร่อย ดูสิคะน้ำปลาร้าดำๆ ใส่น้ำปลานิดหน่อยเดี๋ยวจะเค็มเยอะ ใส่มะละกอ เมย์ใส่ผักชีหูกระต่ายด้วยนะ บ้านเมย์เรียกผักชีหูกระต่ายผักชีไปเรื่อยอะค่ะ ใส่ไปก็จะหอมนะคะใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ทำให้ส้มตำเราหอมอร่อย จากนั้นก็จะใส่กุ้งนะคะ เนี่ยดูสิกุ้งเราน่ากินไหมตัวใสๆเลย นี่นะคะถ้าเรายังไม่ทำเลยเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้ค่ะ ตอนนี้ตำเบาๆนะคะหรือใช้คนเอาก็ได้ค่ะ เห็นไหมน่ากินไหมคะรับรองความแซ่บจากสีน้ำปลาร้าเลยเนาะ เดี๋ยวมาตักใส่จานกันนะคะ เดี๋ยวเราเอาผักรองจานสักหน่อยเนาะ เพราะว่าเราต้องกินกับผักอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมตำกุ้งสดของแม่เอ๋เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาน่ากินไหมคะ ดูกันใกล้ๆเนาะ เนี่ยค่ะ ง่ายๆแซ่บๆเลยค่ะ ที่ทำก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ เราทำเองก็ไม่แพงเนาะ ลองทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปของพวกเราแม่เอ๋ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องครัวแม่เอ๋เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แม่ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ